มื้อนี้พลอยอยากกินตำด้องแด้งเนาะจ้า พลอยก็เลยเฮ็ดเส้นด้องแด้ง เฮ็ดเองเนาะจ้านี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นน้อยกว่าจ้ะ ไซส์น้อย แต่ว่าด้องแด้งมันต้องแบบไซส์ใหญ่ๆ จักหน่อยเนาะจ้ะ นี่บ่ ได้ละจ้า เส้นด้องแด้ง บ่ แต่ว่าอันพลอยบ่มีอันแนวบีบเนาะจ้ะ มันก็เลยแบบเป็นเส้นสั้นแหน่ บ่ สวัสดีจ้า มาพบกับพลอยแอนด์แดนชาแนลอีกเช่นเคยนะจ้า มาจ้าทุกคน มากินข้าวเที่ยง มื้อนี้พลอยได้ตำด้องแด้งจ้ะ ตำซั่วด้องแด้งเนาะ นี่ เส้นด้องแด้งพลอยกะสิบ่ <laughs> มันกะสิบ่ยาวปานใดเนาะจ้ะ ปกติ แต่ว่ามันกะสิเส้นน้อยๆ สั้นๆ ปกติด้องแด้งมันต้องเส้นแบบใหญ่กว่านี้จักหน่อย แล้วกะยาวเนาะจ้ะ บางอันกะยาว บางอันกะสั้น กินกับไข่ต้มมื้อนี้ ตำด้องแด้งเผ็ดๆ กินกับไข่ต้ม แล้วกะใส่ผักลวกจ้ะ มาจ้ะ เฮ็ดเองจ้ะ เส้นด้องแด้งมันนั่น บ่รู้ พลอยบ่รู้ว่ามีขายบ่ หรือว่าต้องสั่งออนไลน์จั่งซี้ พลอยก็เลยเฮ็ดกินเอง แซ่บบ่ นุ่มๆ นุ่มๆ เหนียวๆ เนาะจ้ะ เส้นมัน แซ่บ นุ่มๆ แบบ
นุ่มๆ เหนียวๆ
ครับ ก็แลเด็ด เฮ็ดบ่ยากจ้ะ เส้น แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งมัน ครับ ตำใส่หัวผักจ้ะ หัวเทอร์นิป ไข่ต้ม มา เข้ากัน ใส่มือบ่ได้จ้ะ เส้นมันสั้นเนาะ ต้องใส่ช้อน พลอยตำเบิดเลย เฮ็ดเบิดแล้วก็ตำใส่เบิดเลย หลายเติบ เฮ็ดกินพอหายอยากจ้ะ แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะ สิ 2 ปีแล้วบ่ได้กินตำด้องแด้ง มันก็คือจั่งเส้นข้าวปุ้นล่ะจ้ะ แต่ว่ามันเส้นใหญ่ซื่อ ส่วนน้ำปลาแดก นัวแฮง ไข่ต้มก็แซ่บ สิไปแล้วจ้ะบัดนี้ กินบ่เบิดหลายเติบ แซ่บแฮงจ้ะ บ่ได้กินโดน สมอยากอยู่จ้ะ พลอยก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า คันมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพลอยแอนแดน Channel แหน่เด้อจ้า ไปละจ้าคลิปนี้